สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับ purie cartoon cat อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะพามารีวิวตัวละครใน The Backroom กัน ทุกคนจะเห็นว่ามีอีเวนต์จะใกล้จบในอีกสองวันข้างหน้านะครับผม ทั้งนั้นเราจึงต้องสะสมตัวละครใน The Backroom ให้เยอะ โดยผมสุ่มตัวละครที่แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา นั่นก็คือ Werewolf ที วี Man นี่เองนะครับ ตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน The Backroom นะครับ เห็นพี่เหมียวเดฟบอกว่าเป็นตัวที่คนเขาสร้างกัน หรือตัวละครที่แบบ หมายถึงว่าแฟนพันธุ์แท้ The Backroom เขาสร้างมาเพื่อเอาไว้อยู่ใน The Backroom นี่เอง สำหรับตัว Werewolf นั้น damage แปดร้อย ไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม ส่วนอันอันที่เป็นแบบระยะหรือเวลาผมไม่อยากพูดได้ไหมครับ เพราะถ้าเกิดผมพูดเดี๋ยวผมจะจำไม่ได้นะครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามารีวิวตัวละครที่ออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันนะครับผม มาดูกันนะครับ คุณท่านผู้ชมสงสัยไหมว่าถ้าเกิดผมนั้นพูดเสียงดังจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือเสียงมันจะเบาเองนะครับผม ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้อยู่บอกด้วยนะครับว่าเสียงผมเบามากไหมครับผม อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เงินที่ใช้ในการเรียก Werewolf หนึ่งพันสองร้อย เออไม่ใช่ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งขอกดก่อน โอเคได้แล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ความเสียหายประมาณแปดร้อยครับ จะตีแบบ เอ อี นะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับผู้เล่นแบบที่แบบพอเล่นได้ ถือว่าตัวนี้ก็คุ้มมากนะครับผมสำหรับผู้เล่น มาดูอัปเกรดเลเวลสองกันเลย พอเราอัปเกรดเลเวลสอง damage หนึ่งพัน นะครับผม ก็ตีแรงขึ้นนะครับผม แล้วผมจะวางอีกตัวหนึ่งตรงนู้นนะครับผม พลังหายตัว โอเคครับผม ผมหายตัวมาตรงนี้ครับ โอ้ไม่นะครับ ผมลืม stop เอายังไงดี ขอโทษที่ผมลืม stop นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็จะมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับโทรศัพท์ จึงเล่น Toilet Tower Defense ไม่ได้นะครับ มาดูเลเวลต่อไปกันดีกว่าครับท่านผู้ชม มาดูเลเวลที่สามกันเลยนะครับ อันนี้คือ damage เต็มแล้วนะครับ damage หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับผม ก็จะเป็นแบบตัวที่โหดมากนะครับสำหรับตัวละครนี้ จะตีเป็นแบบวงกว้างอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้ตัว werewolf หรือภาษาไทยนั่นก็คือหมาป่าทรหัสนี่เองนะครับผม จะตีแบบเป็น เอ โอ อี ใส่ศัตรูแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออัปเกรดสี่ตัว werewolf ให้หมดเลยนะครับผม โอเคครับบอสมาแล้วมาดูกันว่าจะผ่านไหมครับ ผมว่าผ่านนะครับผม เพราะตัวนี้มีความสามารถโหดมากนะครับ เห็นไหมครับ บอกเลยว่าโหดมากนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าตัวนี้โหดแค่ไหน หรืออะไรก็สามารถสุ่มหรือมาแลกได้เลยนะครับ โดยผมอธิบายเรื่อง damage ไปแล้วนะครับ ผมต้องขอบคุณที่ท่านผู้ชมมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ